ห้ามนำดินสอเข้ามาข้างในทำร้ายตัวเองตลอดเวลาไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยพกไว้ไม่ได้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นเรื่องวุ่นวายขึ้นมาอีกนะคะแมวจูนมันหางฟูแมวจูนมันหางฟูแล้วแมวจูนมันหางฟูให้ญาติเก็บมือถือกลับไป 1. ผู้ป่วยอาจจะซ่อนของมีคมไว้ในนั้น ดื่มเข้าไปเลยจ้ะแบบว่ามันก็เป็นวิธีฆ่าตัวตายอย่างหนึ่งเข้าใจใช่ไหมห้ามให้เบอร์ติดต่อ Facebook IG Line อะไรอย่างเงี้ยคนไข้คือใคร <laughs> อาจจะมีการห้ามใช้แม้แต่แก้วสแตนเลสที่ทุกคนจะได้อะค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับจูนใน Double June อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจูนก็จะมาพูดถึง topic ต่อเนื่องจากคลิป admit จิตเวชนะคะมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบในนั้นที่แบบต้องปฏิบัติตามกันค่ะ ซึ่งค่อนข้างมันจะเป็นแบบกฎที่มันบางข้อมันอาจจะแบบเอ๊ะ จริงเหรอ เป็นอย่างนี้จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยแบบมันค่อนข้างจะน่าทึ่งอยู่ประมาณนึงจูนก็เลยอยากจะมาแบบว่าพูดแล้วก็บอกให้ทั้งคนทั่วไปคนที่จะต้อง admit ได้ฟังกันว่ากฎมันมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยจูนจดไว้ในเล่มนี้นะคะ ตอนที่จูน admit อยู่เนาะเพราะว่ามันตอนนั้นเราไม่มีมือถือเราก็จะไม่ได้จดในมือถือ เราก็จะจดในแบบพวกกระดาษอะไรอย่างเงี้ยข้อแรกนะคะสำคัญมากๆเลยก็คือห้ามนำของมีคมเข้าไปภายในนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวผู้ป่วยเอง หรือว่าญาติผู้ป่วย หรือว่าคนที่จะมาเยี่ยมก็ห้ามเด็ดขาดของมีคมเช่นอะไรอย่างแรกเราจะต้องนึกถึงมีดคัตเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางคนก็อาจจะไม่ได้พกอะไรขนาดนั้นมันก็เอ๊ะใครพกมีดตลอดเวลาหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกส้อมหรือว่าไม้แหลมที่ใช้จิ้มแบบพวกผลไม้หรือว่าของทอดก็คือถ้ามีเนี่ยก็ต้องเอาออกไปก่อนที่จะเข้ามานะคะ ก็คือเอาออกยามจะตรวจแล้วก็ยึดไว้นะคะ แล้วก็บางทีมันก็อาจจะมีของแหลมบางประเภทที่เราอาจจะนึกไม่ถึง แต่ว่าถ้าเขาตรวจแล้วเขาเห็นว่าไม่ได้มันแหลมมันอาจจะเกิดอันตรายกับผู้ป่วยได้ ก็โดนเอาออกเหมือนกันค่ะ สืบเนื่องจากข้อเมื่อกี้นะคะ มันจะมีของแหลมชนิดหนึ่งที่ใกล้เคียงกันก็คือดินสอห้ามนำดินสอเข้ามาข้างใน หมายความว่ายังไง ดินสอในที่นี้เนี่ยเขาจะเน้นว่าเป็นดินสอกด เพราะว่าอะไรเพราะว่าหัวมันจะเป็นเหล็กๆนึกออกใช่ไหมแล้วมันก็จะ แข็งอ่ะแล้วแบบทิ่มได้อะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ดินสอธรรมดาสามารถนำเข้ามาได้ไหม อันนี้แล้วแต่เคสนะคะ หมายความว่าเคสเบาอาจจะนำเข้ามาได้ หรือว่าบางคนเคสหนักจริงๆ ที่แบบทำร้ายตัวเองตลอดเวลาไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือก็จะไม่ได้นะ ก็จะพก ดินสอไม่ได้ สีไม้ก็ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเคสพอคุมตัวเองได้เนี่ยก็คือเอาเข้าได้นะคะ แต่ว่าสีไม้พกมาแต่ต้องเอากบเหลาออกนะ ยังไงก็ไม่ได้เด็ดขาดเลยกบเหลา แต่ว่าเขาจะมีกบเหลาให้ใช้นะคะ สามารถไปขอยืมได้ที่เคาน์เตอร์พยาบาล ได้เลยตลอดเวลา ต่อมาข้อที่ 3 กันดีกว่า ข้อที่ 3 ห้ามนำของมีค่าเข้ามา ของมีค่าคืออะไร ก็คือของที่มีราคา ถ้าจะประมาณเนี่ยก็คือหลักพันขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรและ อย่างสร้อยทอง หรือว่าแหวน หรือว่ากระเป๋าแพงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรนะคะ อย่างกระเป๋าจูนอะมันราคาประมาณ 2,000 3,000 อะไรเงี้ยเขาเห็นเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็มีค่านะ เดี๋ยวให้ญาติเอากลับไปอะไรเงี้ยก็คือพกไว้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อมีของมีค่าไว้กับตัวเนี่ย เราไม่รู้นะว่าอาการผู้ป่วยแต่ละคนมันเป็น <laughs> เห็นแมวไหมฮะแมวมันวิ่งอะ อาการผู้ป่วยแต่ละคนอะมันเป็นยังไงหนักหนาแค่ไหนนะคะ บางคนอาจจะมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยนะคะ ด้วยเป็นโรคหรือว่าอะไรสักอย่าง หรือว่าบางทีเนี่ยเขาเห็นของมีค่าก็ตามคนทั่วไปเลยก็อาจจะอยากได้ แล้วก็อาจจะแอบหยิบไป แล้วมันก็จะเป็นเรื่องวุ่นวายขึ้นมาอีกนะคะ คราวนี้จะต่อเนื่องไปเลยกับข้อนี้ก็คือ ห้ามพกเงินเกิน 300 บาทค่ะ เราสามารถพกเงินไว้กับตัวเราได้ไม่เกิน 300 บาทนะคะ แล้วก็ฝากได้ที่คุณพยาบาลไม่เกิน 200 บาทนะคะ ถามว่าเราจะมีเงินไว้กับตัวไว้ทำไม เราสามารถซื้อของเซเว่นได้ ในวันที่มีกลุ่มช้อปปิ้งนะคะ กลุ่มช้อปปิ้งคืออะไร กลุ่มช้อปปิ้งก็คือกลุ่มที่คุณพยาบาลเนี่ยจะให้เราจดว่าเราต้องการอะไรในเซเว่นและเขาจะลงไปซื้อมาให้ แต่ไม่ใช่ทุกวัน เขาจะลงไปซื้อมาให้ในวันพุธกับวันอาทิตย์นะคะ โดยของที่ฝากซื้อเนี่ยก็คือแน่นอนของมีคมไม่ได้ แล้วก็ห้ามเกินทั้งหมดเลยเนี่ยห้ามเกิน 100 บาทนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ก็ต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของชากาแฟหรือว่าคาเฟอีนต่างๆ ห้ามกินหลังบ่ายโมงเด็ดขาดเพราะว่าอะไร เพราะว่าจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยนอนไม่หลับนะคะ โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่อยู่ในวอร์ดเนี่ยเขาจะนอนไม่ค่อยหลับกันตอนคืนด้วยทางตัวโรคอะนะ แล้วก็ต้องใช้ยานอนหลับค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ถ้าเกิดเรายิ่งไปกินอะไรแบบเนี้ย มันก็จะยิ่งทำให้เรานอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นห่วงว่าเราจะนอนไม่หลับนะคะ ก็ เพราะฉะนั้นก็ห้ามกินหลังบ่ายโมงนั่นเอง โอ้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 ตอนนี้แมวจูนมันหางฟู แมวจูนมันหางฟูแล้ว แมวจูนมันหางฟู <laughs> จูนยกขึ้นมาไม่ได้ด้วยมันดื้อข้อต่อไป ห้ามนำมือถือเข้ามาอ่ะอันนี้ มันเป็นข้อสำคัญอยู่แล้วก็คือหมายความว่าห้ามพกมือถือเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาการของผู้ป่วยบางคนเนี่ยสัมพันธ์กับสังคมภายนอกสังคมโซเชียลก็คือเขาจะให้ญาติเก็บมือถือกลับไปแต่ว่าเมื่อญาติมาเนี่ยสามารถนำมือถือเรามาแล้วก็ให้เราเล่นได้นะคะแต่ว่าก็ต้องอยู่ในการควบคุมของญาติอยู่ในสายตาอะไรอย่างเงี้ยข้อต่อไปห้ามนำหนังสือพกติดตัวไว้เกิน4เล่มหมายความว่าที่โต๊ะหัวเตียงเราจะมีโต๊ะหัวเตียงอยู่ใช่ไหมก็คือเราสามารถนำหนังสือมาอ่านได้เพราะว่าอยู่ในนั้นไม่มีอะไรทำไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเบื่อก็อาจจะมีหนังสือไว้อ่านนะคะแต่เราก็ห้ามเก็บหนังสือไว้เกิน4เล่มเพราะว่าอะไรมีหลายเหตุผลนะคะเพราะว่า1ผู้ป่วยอาจจะซ่อนของมีคมไว้ในนั้นคิดว่าเอออะไรจะซ่อนไว้ในหนังสือได้ใบมีดหรือว่าแม้แต่กระดาษที่คมๆอ่ะก็บาดได้นะคะก็มาทำร้ายตัวเองได้นะหรือการ์ดหรือไพ่อะไรอย่างเงี้ยที่มันมีขอบคมๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำร้ายตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหนึ่งสาเหตุที่ห้ามหนังสือแล้วก็2ก็คือมันจะทำให้การตรวจค้นของพยาบาลเนี่ยค่อนข้างลำบากนึกสภาพดูถ้าผู้ป่วยมีหนังสือคนละ10เล่มชิบหายวันๆไม่ต้องทำอะไรกันก็คือต้องค่อยๆตรวจตรวจตรวจทีละเล่มเนี่ยมันก็วุ่นวายแล้วก็เหนื่อยเขาโดยใช่เหตุนะคะจูนว่า4เล่มจริงๆแล้วก็ค่อนข้างเพียงพอต่อการใช้ชีวิตของเราอยู่แล้วมี4เล่มนี่ก็อ่านเปลี่ยนอ่านเปลี่ยนจนแบบไม่เบื่อได้แล้วนะและถ้าเกิดเราอ่านจบแล้วเราก็ให้ญาติเอากลับไปแล้วเอาเล่มใหม่มาได้นะต่อไป ห้าม เก็บครีมหรือว่าเซรั่มหรือว่าอะไรแบบ เครื่องอาบน้ำอะไรไว้กับตัวอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนดื่มเข้าไปเลยจ้ะแบบว่ามันก็เป็นวิธีฆ่าตัวตายอย่างหนึ่งเข้าใจใช่ไหมซึ่งถามว่าอ้าวแล้วฉันจะทาเซรั่มทาครีมหน้าฉันต้องขาวใสอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็คืออะไรก็คือเขาจะมีตะกร้าสำหรับใส่อุปกรณ์อาบน้ำหรือว่าครีมเซรั่มหรือว่าอะไรของเราอ่ะที่ของส่วนตัวนั่นเองจะมีตะกร้าให้เราใส่ไว้แล้วเขาจะเก็บไว้ที่ล็อกเกอร์เวลาเราจะใช้จะอาบน้ำจะแปรงฟันจะทาครีมทาอะไรก็ไปขอเขานะคะขอว่าตะกร้าเตียงอะไรก็บอกเขาไปเตียง1เตียง4เตียง5อะไรก็ว่าไปเขาจะเอามาให้อะแล้วเราก็เอาไปใช้ในห้องน้ำแล้วก็จริงๆก็ถือเข้าห้องได้ด้วยนะแต่ว่าแบบก็ไม่ควรถือไว้นานแบบหมายถึงว่าเอาไปที่ห้องนานๆอะไรอย่างเงี้ยใช้เสร็จก็รีบเอากลับมาคืนเขาเขาจะได้แบบไว้ใจแล้วก็เชื่อใจเราว่าเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนะคะ ต่อไปโอเคอันนี้เป็นข้อสำคัญเหมือนกันก็คือต้องให้ความร่วมมือตอบคำถามกับคนที่มาคุยกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็น คุณหมอคุณพยาบาลหรือว่านักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะมาคุยกับเรารายวันเนี่ยจูนเข้าใจว่ามันอาจจะเกิดความรำคาญได้เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเขามาคุยกับเราค่อนข้างหลายทีอ่ะหมอเนี่ยอย่างน้อยต้องวันละ1 ถึง 2 ครั้งพยาบาลเนี่ยวันละ2ครั้งถ้ามีวันไหนมีนักสังคมมาก็1ครั้งอะไรแบบนั้นนะคะก็คืออย่างน้อยเราก็ต้องคุยวันหนึ่งก็ต้องคุยกับคนอื่นประมาณ4ครั้งได้ประมาณ 3-4 ครั้งเนี้ยนะคะแล้วอีกอย่างนึงก็คือเขาอาจจะถามคำถามเดิมๆกับเราวันนี้รู้สึกยังไงบ้างกี่คะแนนเทียบกับเมื่อวานวันนี้คิดอะไรบ้างเรื่องก็จะถามถึงเรื่องที่เป็นปัญหาของเราว่าคิดถึงเรื่องนี้ยังไงตอนนี้มีความคิดเกี่ยวกับอันนี้ยังไงซึ่งทั้งวันเนี่ยก็จะถามใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยคอยมาเช็คตามเวลาอะไรอย่างงี้นะคะซึ่งเราอาจจะแบบโอ๊ย กูเบื่อกูไม่อยากตอบอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราก็ต้องให้ความร่วมมือเขานะคะเพราะว่าเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาอะคือจะมารักษาเรา มาเก็บข้อมูลมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูอารมณ์เราทั้งวันแล้วก็จูนอยากให้อันนี้ฝากไว้นิดนึงก็คืออยากให้ทุกคนสังเกตอารมณ์ตัวเองเสมอนะคะไม่ว่าต่อให้จะอยู่ที่โรงพยาบาลที่มีคนมาถามตลอดวันหรือว่าอยู่ที่บ้านก็อยากให้ทุกคนสังเกตอารมณ์ตัวเองว่าแบบวันนี้ ตื่นเช้ามาเป็นยังไงวันนี้ร้องไห้หรือเปล่ารู้สึกดาวไหมแล้วก็อาจจะจดโน้ตไว้หน่อยแล้วก็เวลาไปหาคุณหมอก็จะได้บอกเขานะคะว่าโอเคเรามีเศร้าประมาณกี่วันที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นข้อมูลที่ดีที่ช่วยกับการรักษาเรานะคะต่อไปเอาเป็นข้อนี้ดีกว่าการใช้โทรศัพท์ทุกคนงงว่าเอ้ยเอ้าเราไม่มีโทรศัพท์การใช้โทรศัพท์อะไรคืออะไรอะคะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีโทรศัพท์ส่วนกลางนะคะของทางโรงพยาบาลให้เราสามารถใช้โทรหาญาติได้จ้า <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะยืนคุยแม่งทั้งวันคนเดียวนะคะใช้ไม่แบ่งคนอื่นอะไรไม่ใช่นะคือเขาจะให้ใช้ได้วันละ3ครั้งครั้งละไม่เกิน10นาทีก็คืออันนี้เนี่ยรวมทั้งคนที่โทรเข้ามาหาเราด้วยนะ ก็รวมทั้งโทรออกโทรเข้านะก็ถือว่าน้อยนะแต่ว่าคุณคิดดูว่ามีผู้ป่วยเป็น10นะที่แบบต้องมาใช้โทรศัพท์มันก็ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วนะคะแล้วก็โทรเนี่ยไม่ใช่โทรฟรีๆนะคุณ คุณต้องซื้อบัตรโทรศัพท์นะคะกับทางโรงพยาบาล ใบ ราคาย่อมเยาเนี่ยน่าจะ55บาท แล้วก็ใบ ราคาแพงหน่อยก็จะ105บาทถามว่าคุยนานได้แค่ไหนเคยถามคุณพยาบาลแล้วเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าเราโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ธรรมดาหรือว่าโทรศัพท์บ้านถ้าโทรศัพท์บ้านจะได้นานหน่อยนาทีนานหน่อยเพราะว่าใช้โทรศัพท์บ้านเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดคุณโทรไปที่โทรศัพท์มือถือธรรมดาก็อาจจะไม่นานแต่เขาก็บอกไม่ได้ว่ากี่นาทีเหมือนกันนะคะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องบัตรโทรศัพท์ใช่ไหม ข้อต่อไปเลยก็คือห้ามยืมบัตรโทรศัพท์คนอื่น ห้ามให้ยืมห้ามสมมติเราซื้อ แต่เราอยากจะให้เพื่อนคนนี้โทรหน่อยครั้งหนึ่งได้ไหมไม่ได้นะคะ ของใครของมันเราจะไปยืมเขาไม่ได้เขาก็ให้เรายืมไม่ได้นะคะนี่เป็นกฎนะคะ แล้วก็ต่อมาเรื่องโทรศัพท์ไปแล้วเนาะก็ข้อนี้เลย ห้ามแลก contact กันคืออะไร ห้ามแลก contact ก็คือ ห้ามให้เบอร์ติดต่อ Facebook IG Line อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเขาให้เหตุผลว่าบางทีเนี่ยเราอยู่ข้างในเราจะรับรู้เรื่องของคนไข้คนอื่นๆบ้าง คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่เราออกมาแล้วอะแล้วเรานำเรื่องของคนอื่นพวกนั้นไปพูดต่อมันอาจก่อให้เกิดความเสียหายกับเขาได้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเปิดเผยเรื่องที่เขาเป็นแบบนี้ หรือเขาไม่ได้เปิดเผย เราก็ไม่รู้เราไม่ควรนำเรื่องข้างในออกมาพูดข้างนอกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือด้วยความที่เป็นผู้ป่วยทุกคนยังไงเราก็เป็นผู้ป่วยเราอาจจะทำอะไรไม่รอบคอบไม่มีสติ อาจจะก่อกวนคนอื่นๆ หรือว่าการแลกคอนแทคกันแล้ว สมมุติว่าคนนี้อาการดีกว่าคนนี้ พอออกมาแล้ว แต่มาเจอคนนี้โพสต์แบบ down ๆทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแนวโน้มที่คนที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยอาจจะ down ลงมาจากการที่เห็นโพสต์ของคนไข้คนอื่นๆได้นะคะ หรือว่าแม้แต่การที่เขาอาจจะโพสต์รูปภาพที่มีความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้คนที่มีอาการดีลงไป down อีกได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้จูนคิดว่าเราก็ควรจะมีวิจารณญาณส่วนตัวของเราอยู่แล้ว ที่จะแบบพิจารณาแยกแยะว่าเราเห็นแบบนี้แล้วเราควรจะรู้สึกดาวลงไหมหรือว่าเราอะไรเงี้ยแต่บางทีมันควบคุมไม่ได้ด้วยความที่เราเป็นโรคเนาะข้อเนี้ยเขามีเหตุผลประมาณนี้นะคะ ต่อมาระหว่างอยู่ในนั้นนะคะ ทุกคนมีห้องเป็นของตัวเอง นอนห้องละ2คน แต่สมมุติว่าเราสนิทกับเพื่อนห้องอื่นว่าฉันอยากเข้าไปห้องเธอจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ แบบว่าเราจะเข้าห้องคนไข้คนไข้คือใคร <laughs> เราจะเข้าห้องคนไข้คนอื่นไม่ได้ เพราะว่าอะไรหนึ่งเขาอาจจะกลัวเราไปหยิบฉวยอะไรบางอย่าง ก็เลยมีข้อป้องกันในนี้ไว้นะคะ หรือว่าสองเราอาจจะไปก่อความวุ่นวายรบกวนเขาอาจจะนอนอยู่แล้วเราแบบไปเรียกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสามคือเขาอาจจะไม่อยากพบใคร แต่เราดันแบบอยากจะเชิญชวนเขาออกมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรเข้านะคะ แล้วก็ต่อมาห้ามฝากญาติเพื่อนซื้อของ หมายความว่ายังไงโอ้ยวันนี้ญาติฉันไม่มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฉันอยากจะกินไส้กรอกฝากญาติเธอซื้อได้ไหมคือเพราะว่าอาจจะมีปัญหาการเรื่องเงินในภายหลังได้นะคะ ก็ไม่ควรนะคะ หรือว่าถ้ามาฉุกเฉินจริงๆเดี๋ยวพยาบาลเขาจะมีทางแก้ปัญหาให้เรานะคะแล้วอย่าหาทางแก้ปัญหาด้วยตัวเองแบบอย่างนั้นอะ เพราะว่าบางทีมันก็ขัดกับกฎอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้นะคะ แล้วก็อันนี้จูนขอพูดเป็นข้อสุดท้ายเลยแล้วกันก็คือว่าเรา ก่อนที่เราจะทำอะไรที่เราไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่ามันจะแบบผิดกฎหรือเปล่าถูกกฎหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาอนุญาตไหมก็เราอาจจะถามเขาก่อนนะคะเพราะว่าบางกฎเนี่ยมันก็อาจจะมีเพิ่มสำหรับผู้ป่วยที่อาการแตกต่างกันผู้ป่วยอาการมากอาจจะมีกฎค่อนข้างมากอาจจะมีการห้ามใช้แม้แต่แก้วสแตนเลสที่ทุกคนจะได้อะค่ะที่ทุกคนจะได้เวลาเข้าไปในนั้นประจำตัวแต่ถ้าอาการค่อนข้างมากเขาก็อาจจะไม่ให้แก้วเพราะว่าแก้วอาจทำอันตรายต่อเราได้นะคะแก้วสแตนเลสอาจจะทุบหัวหรือขอบเนี่ยบางอันมันอาจจะคมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าหลอดเนี่ยคือจูนาถามพี่คนหนึ่งมาที่แบบเขาค่อนข้างมีไอเดียบรรเจิดในการทำร้ายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะพี่ก็คือหลอดเนี่ยบางทีมันมีแหลมๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอามาทำร้ายตัวเองได้นะอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้พูดให้ไปเป็นแนวทางอะไรอย่างงี้แต่ว่าพูดให้ฟังว่าไอสิ่งที่เราไม่คิดเนี่ยมันทำร้ายกับตัวเราเองได้เหมือนกันแล้วก็ ผู้ที่มีอาการค่อนข้างมากหรือมีประวัติในการใช้สิ่งต่างๆพวกนี้ที่เราไม่คิดเลยว่าทำร้ายตัวเองได้ เขาอาจจะมีกฎเพิ่มเติมไม่ให้ใช้สิ่งนั้นหรือแม้แต่ขอบโต๊ะส่วนกลางอะที่แม่งตั้งอยู่ตรงนั้นอะ ถ้าเราจะทำร้ายตัวเองเราก็โขกได้นะคะใช่ไหมอะอะไรที่เราไม่คิดว่าเราจะทำได้อะแต่ว่าทุกอย่างรอบตัวจูนพูดอย่างนี้ดีกว่าทุกอย่างรอบตัวมันสามารถทำร้ายตัวเองได้อันนี้จูนไม่อยากให้ทุกคนคิดนะว่ามันแต่ละอย่างมันทำร้ายเราได้ยังไงแต่ว่าแค่พูดว่าถ้าคุณอาการหนักอะแบบอาการค่อนข้างมากที่ควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยด้วยความเป็นห่วงจากพยาบาลอะไรเงี้ยเขาอาจจะยึดอะไรค่อนข้างเยอะแล้วก็มีกฎแบบไม่ให้ใช้อะไรเลยนะคะก็อันนี้ก็ตามนี้ค่ะโอเคสำหรับ กฎในการอยู่แอดมิทจิตเวชก็ มีประมาณเท่านี้นะคะ อันนี้จูนก็ จูนเกือบลืมแล้วอีกข้อหนึ่ง อาจจะมีคนที่เอ้ยปกติฉันกินอาหารเสริมว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเข้าไปกินได้ไหมคุณก็คืออันเนี้ยต้องเอาไปถามก็คือเอาไปให้กับพยาบาลอะเดี๋ยวเขาจะไปตรวจสอบกับคุณหมอของเราเองกับเภสัชอะไรอย่างเงี้ย ว่ามีผลต่ออาการที่เราเป็นต่อยาที่เขาให้ไหมถ้าเกิดมันมีผลเขาก็จะไม่ให้เรากินนะคะในระหว่างนั้นแล้วก็ออกมาแล้วก็อาจจะแนะนำว่าไม่ควรกินถ้ามันรบกวนกันกับตัวยาหรือว่าอาจจะขอให้หยุดแค่ช่วงที่เราอยู่ในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เงื่อนไขแล้วแต่ความปลอดภัยของเรานะคะก็ขอให้ทุกคนทำตามกฎนี้ด้วยนะคะโอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เจอกับจูนได้ใหม่ทุกวันศุกร์จะพยายามลงคลิปทุกวันศุกร์นะคะกลับมาทำแล้วแน่นอนใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะโอเควันนี้บ๊ายบาย